หน้าเต็ม2สีเหลืองทำยังไงก็ให้เช็คดูว่า สีเดียวกัน และมีตรงกลางหรือเปล่า สีเดียวกันและมีตรงกลาง สีเดียวกันและมีตรงกลาง รวมทั้งอันนี้ด้วยสีเดียวกันและมีตรงกลางหรือเปล่าถ้าเป็นอย่างนี้ เราจะแก้ยังไงก็คือถ้าเกิดเราจะดูการย้าย ก็คือ สังเกตว่า ถ้าเราย้ายสี เขียวมาฝั่งนี้มันจะกลายเป็นคู่เราไม่เอาคู่ถ้าเราย้าย สีน้ำเงินมาฝั่งนี้มันก็จะกลายเป็นคู่คู่กับน้ำเงินนี้ แล้วถ้าเราย้ายสี แดงไปฝั่งนี้ไม่มีคู่แต่ว่าสีส้มมันจะมาฝั่งนี้ด้วย เพราะฉะนั้นมันก็ สามารถทำได้โดยที่ เราจะ ย้ายสีส้มมาฝั่งนี้ให้วางลักษณะนี้ โดยให้สีส้มอยู่ฝั่งซ้าย สีที่เราต้องการย้าย ไปอีกฝั่งหนึ่ง ขึ้น ขวาลง ขวาขึ้นขวาขวาลง ก็จะกลับมาเป็นปลาอีกแล้วเพราะฉะนั้นถ้าปลาตรงนี้มันก็จะกลับไปเป็นสีเหลืองเต็มเหมือนเดิมขึ้นซ้ายลงซ้ายขึ้นซ้ายซ้ายลง เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ สีแยกกันแต่มีอันนึงที่ไม่ยอมแยกกับเขาก็คือ สีเขียวคู่ตัวนี้ไม่แยกถ้าเกิดเราย้ายสีแดงมาฝั่งนี้ เพราะฉะนั้นมันจะกลายเป็น น้ำเงินแดงเขียวเราก็ลองดูว่ามันจะเป็นน้ำเงินแดงเขียวไหม น่าสนใจเพราะว่าถ้าเกิดเป็นน้ำเงินแดงเขียว แดงมันควรจะอยู่ตรงนี้แต่ว่าตรงนี้มันกลายเป็นส้มแล้วก็เขียวแสดงว่า สิ่งที่เราต้องการให้มัน ไปด้านตรงกันข้ามกับที่เราจะวางเราวางไปฝั่งนี้แต่ว่ามันออกมาด้านตรงข้ามฝั่งนี้เพราะฉะนั้นเราก็ควรจะแยกคู่เขียวนี้ได้วิธีการก็คือวิธีแยกก็คือเหมือนเดิมขึ้น ซ้าย ขึ้นขวาลง ขวาขึ้นขวาขวาลง ก็กลับมาเป็นปลาเหมือนกันที่มีสีเหลืองฝั่งนี้เพราะฉะนั้นก็กลายเป็นขึ้นซ้ายลงซ้ายขึ้นซ้ายซ้ายลง เพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็จะได้ สีหรือเขียวคู่แล้วเราจะแยกมันอีกเหมือนเดิมเราก็มาดูว่าถ้าเกิดย้ายสีน้ำเงิน กลายเป็นคู่2อันเขียวกับน้ำเงิน น้ำเงินมาฝั่งนี้แทนมันจะเป็นแดงน้ำเงินเขียว ถ้าเป็นแดงน้ำเงินเขียวลองหมุนดูแดง น้ำเงินเขียวออกมันหยุด ออกไม่ได้เลยเพราะว่ามันยกกันอยู่ แดงน้ำเงินเขียวแดงน้ำเงินแล้วมันเป็นเขียวมันไม่ยอมตามมันกระโดดมาเลยแสดงว่าเราจะยังไม่แยกคู่นี้เราจะแยกแล้วเรามาสังเกตคู่นี้แทนดูถ้าเกิดเราย้าย เขียวมาฝั่งนี้เป็นแดงเขียวน้ำเงิน สมมติว่าถ้าเกิดอย่างนี้ แดงเขียวน้ำเงิน แดงเขียว ส้ม ก็ไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นเราจะแยกคู่2อันนี้ไม่ได้เพราะนั้นเราต้องพิจารณาอย่างอื่น ก็คือ ถ้าเรา ย้ายแดงฝั่งนี้มาฝั่งนี้บ้างเป็นเขียวแดงน้ำเงินแดง เขียวแดงน้ำเงิน เขียวน้ำเงินแดงน้ำเงินนี่ย้ายได้เพราะว่าเป็นเขียว เขียวแดงน้ำเงินแต่ว่าเราทำเป็นเขียวแดงน้ำเงินเพราะฉะนั้น เราก็จะ ย้ายสีแดงมาฝั่งนี้แทนวิธีการที่จะย้ายก็คือเอามาฝั่งนี้ ขึ้น ซ้ายลง ขวาขึ้นขวาขวาลงจริงๆมันก็ออกทางซ้าย แต่ไม่เป็นไร ก็เหมือนเดิมขึ้นซ้ายลงซ้ายขึ้นซ้ายซ้ายลงเราก็จะได้หน้าเต็มของสีส้ม เหมือนเมื่อกี้แต่ว่าเราจะเห็นว่าตอนนี้กลายเป็นคู่3แล้ว พอเป็นคู่3อย่างนี้เราแก้ยังไง ก็คือ ตรวจเหมือนเดิมก็คือ น้ำเงินแดง แดงถ้าเกิดเอาเขียวมาฝั่งนี้จากฝั่งนี้มาก็จะกลายเป็นน้ำเงินเขียวแดง น้ำเงินแดงเขียว น้ำเงินแดงเขียวแต่ว่าเรามาเป็นน้ำเงินเขียวแดงแสดงว่าเราย้ายได้เพราะนั้นเราก็จะย้ายเขียวมาฝั่งนี้บ้าง เพราะว่าเรา จะสามารถที่จะย้ายเข้ามาได้เพราะนั้นเราก็จะ ฝั่งย้ายขึ้น ขวาลงขวาขึ้น ขวาขวาลง ก็จะกลายเป็นเหมือนเดิมเพราะว่าสีเหลืองอยู่ฝั่งนี้ของปลา ปลา ขึ้นซ้ายลงซ้ายขึ้นซ้ายซ้ายลง สีส้มเหมือนเดิม คราวนี้ เราก็จะแตกมาแล้ว เราก็จะตรวจสอบว่าถ้าเกิดเราจะแยกมันหรือว่า รวมมันดีนะครับ แยกมันทำยังไงก็คือ วิธีการก็คือ ถ้าเราย้ายน้ำเงินมาไว้นี่มันจะจับคู่กับชาวบ้านเขาเราไม่เอา เห็นไหม ฝั่งนี้มันดีอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราก็พอมัน ถ้าย้ายมันจะไปจับคู่เราจะดูที่ตรงกลางเพราะนั้นเราจะไม่เอาเพราะฉะนั้นเราจะไม่ย้ายเราจะใช้วิธีแยกแทนก็คือ ขึ้นลงปัดขึ้นแล้วก็ลงแล้วก็ลง ก็มาทางนี้แล้วก็ปัดลงเหมือนเดิมก็กลับเป็นปลาเหมือนเดิมแล้วก็กลับไปขึ้นซ้ายลงซ้ายขึ้นซ้ายซ้ายลง เพราะฉะนั้นเราก็ จะได้ตัวแยกแต่ว่าตัวส้มมัน จับคู่กันแทนเพราะนั้นเราจะแยกส้มหรือว่าย้ายสีน้ำเงินมาฝั่งนี้ดีก็แดง น้ำเงินส้มเพราะนั้นก็มาตรวจสอบโดยเอาหมุนนะแดงน้ำเงินส้ม แดงน้ำเงินส้ม มันแดงน้ำเงินส้มแต่ว่าแดงน้ำเงินส้ม ตรงกันข้ามเพราะนั้นเราก็สามารถที่จะแยกมันได้ขึ้นซ้ายขึ้นขวาลงขึ้นลง กลับมาเป็นปลาเหมือนเดิมแต่ว่าเผอิญปลาที่ได้มันกลายเป็นปลาที่ตรงนี้ไม่เป็นสีเหลืองเพราะฉะนั้นเราจะจับมันแยกเนื่องจากมันไม่เป็นสีเหลือง วิธีแยกคือขึ้นเอาออกไปขึ้นเอากลับมาลง กลับมาแล้วก็ลง เราก็จะได้ปลาที่มัน มีสีเหลืองอยู่ฝั่งนี้แล้วเพราะนั้นเราก็จะกลายเป็นสีทำเป็นสีเหลืองเต็มได้ก็คือขึ้นซ้ายลงซ้ายขึ้นซ้ายซ้ายลง เพราะฉะนั้นเราก็จะกลับมาเป็นรูปร่างลักษณะสุดท้ายแล้วก็คือ สี ขาว สีหนึ่งแล้วก็สีเหลืองด้านบนที่จะเป็นรูป3สีลักษณะนี้แล้วเพราะฉะนั้นเราก็จะทำขั้นตอนสุดท้ายต่อจากนี้